ค่ะทุกท่านก่อนที่จะเข้าไปชมที่ดินนะคะก่อนที่จะพาทุกท่านเข้าไปชม ที่ดินแปลงต่อไปค่ะขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ช่องบอกขายสไตล์ป้าค่ะรับจ้างรีวิวที่ดินทั่วไทยเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นที่ดินหรือที่ดินที่มีบ้านหรือจะขายบ้านเก่าบ้านใหม่บ้านจัดสรรบ้านมือหนึ่งมือสองสามารถติดต่อมาได้นะคะเรารับจ้างรีวิวทั่วไทยค่ะโดยที่ไม่มีค่านายหน้านะคะรายละเอียดสามารถโทรมาสอบถามได้ตามเบอร์ที่ขึ้นในคลิปค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้บอกขายสไตล์ป้าพาทุกท่านมาดูที่ดินอีกหนึ่งแปลงนะคะ อยู่จังหวัดราชบุรีค่ะอำเภอปากท่อค่ะ เรามาดูทางเข้าออกกันนะคะถนนตรงนี้ค่ะอยู่หน้าที่ดินของเราเนี่ยตรงนี้จะเป็นลูกรังนะคะเป็นถนนลูกรังแล้วก็จากหน้าที่ดินตรงนี้ค่ะออกไปเพชรเกษมค่ะ ออกไปถนนเพชรเกษม2 กิโลเมตรค่ะ ดูค่ะแล้วก็ด้านหลังที่ค่ะด้านหลังที่ก็จะมีภูเขาแบบนี้ค่ะและด้านในตรงนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ เป็นหมู่บ้านค่ะเห็นไหมคะเห็นหลังคาไหมคะทุกท่านคะ เห็นหลังคาบ้านไหมคะ ตรงนั้นค่ะจะเป็นหมู่บ้านนะคะเป็นหมู่บ้าน ตรงนี้เรียกได้เลยนะคะว่าเป็นเขตชุมชนค่ะแล้วก็ด้านนี้ที่เราขับรถเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นหมู่บ้านเช่นเดียวกันค่ะอยู่ในเขตชุมชนเลยนะคะล้อมรอบด้วยหมู่บ้านเพื่อนบ้านค่ะแล้วมาดูหน้าที่ดินของเราค่ะ ดูค่ะ เนี่ยจะเป็นคลองน้ำที่ผ่านน้ำลงมาจาก คลองชลประทานนะคะตรงนี้น้ำมีทั้งปีเลยนะคะ เพราะว่าที่ดินแปลงที่เราจะมาบอกขายนี่ค่ะเป็นที่นา ตรงนี้เป็นคลองปล่อยน้ำลงมาให้ชาวบ้านในแถวนี้ย่านนี้ค่ะทำการเกษตรกันค่ะ เดี๋ยวเรา จะให้ทีมงานในพื้นที่ของเราให้รายละเอียดกับทุกท่านนะคะ น้องคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้พาผู้ชมมาดูที่แปลงนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
ตรงนี้อยู่อำเภออะไรคะตำบลอะไรคะ
ตำบลหนองกระทุ่มครับ
ตำบลหนองกระทุ่ม
อำเภอปากท่อครับ
ปากท่อ
จังหวัดราชบุรี
จังหวัดราชบุรีคือที่นาแปลงนี้นะ
ที่ดินแปลงนี้ จะห่างถนนเพชรเกษมประมาณ2 กิโลครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วถนนหน้าที่ดินที่เป็นลูกรังที่เรามองเห็นอยู่นี่ล่ะคะ
เป็นสาธารณะครับติดถนน2ด้านนะครับ
สาธารณะ
สาธารณะ2ด้าน
สองด้านนะหมายถึงด้านหลังที่ดินด้วย
ได้ครับใช่ครับ
อ๋อหลังที่ดินด้วยก็เป็นสาธารณะ
ใช่ครับ
หน้าที่ดินก็เป็นสาธารณะนะคะ
ใช่ครับ
โอ้โหวิวทิวทัศน์
อันนี้คลองสาธารณะนะครับ
อันนี้ก็คลองอ๋อคลองตรงนี้ อยู่หน้าที่ดินนี่ก็เป็นสาธารณะเช่นเดียวกัน
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีน้ำทั้งปีไหม
น้ำทั้งปีช่วงที่ทำนาจะปิดอยู่ประมาณ1 เดือนแต่น้ำอันนู้นจะไม่ขาด
อ๋อ ที่เราเห็นอ๋อด้านหน้าที่ดินที่เราถ่ายไปแล้วนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับจะไม่ขาด
อันนั้นทั้งปีเลย
ใช่ครับ
ทั้งปีเลยเพราะว่าปล่อยน้ำลงมาจากคลองชลประทาน
ใช่ครับคลองใหญ่เลย
เพื่อให้ชาวบ้านได้ทำการเกษตรกันนะคะ
ใช่ครับ
สามารถทำนาได้ทั้งปีเลย
ได้เลยครับ
อ๋อ
เห็นดงชมพู่ไหมครับน่าดกมากเลยครับ
ตรงนู้นน่ะนะคะ
ใช่ครับ
อืม
กำลังสร้างบ้านอยู่หนึ่งหลังนี่ตรงนี้เขตชุมชนนะครับ
ค่ะ ตรงนี้เป็นเขตชุมชนเพราะว่าที่เราขับรถผ่านเข้ามาถึงหน้าที่ดินแปลงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้าน
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็ด้านหลังตรงนู้นก็เป็นหมู่บ้านเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ครับ
แล้วที่ดินแปลงนี้เนื้อที่ทั้งหมดกี่ไร่คะ
11ไร่ เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่ง
สองงาน
11ไร่2งานครับ
96ตารางวา
11 ไร่2งาน96ตารางวาและน้ำอุดมสมบูรณ์ด้วยนะคะ
96
ด้านหน้าที่ติดถนนสาธารณะด้านหลังสาธารณะเห็นไหมคะมีภูเขาเลยมีภูเขาล้อมรอบสวยงามมากเลย11ไร่กว่าค่ะแล้วเจ้าของที่บอกขายราคาเท่าไหร่คะ
350,000ครับ
ไร่ละ350,000
ครับ
โอ้โห
ราคานี้ไม่บอกผ่านนะคะ
ไม่บอกผ่านเป็นราคาที่
เจ้าของบอกมาเลยว่าขอราคานี้
ขอราคานี้นะคะ
ครับ
และสามารถต่อรอง
ถูกค่ะ ขายถูกขายถูกแล้วไม่ต้องต่อกันนะคะเขาบอกแบบนี้ใช่ค่ะ
ถูกแล้วนะ โอ้โห ที่สวยมากเลย ด้านนู้นสามารถปลูกชมพู่ได้
ปลูกแล้วค่ะปลูกแล้ว
ใช่ครับปลูกแล้วสามารถเก็บแล้วดกมากเลยครับ
เออ ใช่ไหมคะ
ครับ
แต่แล้วชมพู่เนี่ยไม่ได้อยู่ในเนื้อที่ของเราใช่ไหมไม่เกี่ยวนะเราอธิบายให้ฟังนะคะ
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว ใช่ครับ
แล้วหน้าที่กว้างกว้างติดถนนสาธารณะด้านหน้าตรงนี้
ด้านหน้าฝั่งนี้จะอยู่ที่ประมาณ25เมตรครับแต่ด้านนู้นจะกว้างหน่อย
กว้างประมาณ
ด้านนู้นจะเป็นร้อยเลยครับ
อ๋อเหมือนลักษณะว่าเป็นคางหมูใช่ไหมคะ
รูปที่ดินจะออกลักษณะแบบว่าเลี้ยวรถ คดหน่อยนึง แล้วจะไปบานอันด้านหลัง
ไปบานด้านหลัง
ใช่ครับ
ด้านหน้ากว้างเท่าไหร่นะประมาณ
ประมาณ25เมตร
25 เมตรแต่ด้านหลังกว้างเป็นร้อย
ครับ
กว้างเป็นร้อยแต่ด้านหลังนั่นก็ติด
ก็มีถนนเหมือนกัน
ก็มีถนนแล้วก็ติดหมู่บ้าน
ถนนมีถนนโดย
ครับ
แต่เผอิญว่าเราพามาดูด้านนี้
รอบค่ะ
ใช่ครับเพื่อจะให้เห็น น้ำครับ
น้ำ
อ่า
อ๋อนี่นะคะนี่นะคะ
อืมจ้ะแบบนี้เลยจ้ะ
นี่นะคะพื้นที่จะเป็นแบบนี้นะคะทุกท่านเห็นไหม
มองเห็นไหมเอ่ยมองเห็นไหมเอ่ย
เห็นอยู่นะเห็นอยู่เห็นอยู่
จ้ะอืม
นี่ค่ะแปลงที่ดินจะเป็นแบบนี้นะคะทุกท่านค่ะนี่ค่ะ คือเราพามาดูด้านนี้เพราะว่าให้รู้ว่าน้ำอุดมสมบูรณ์แค่ไหนนะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วฝั่งนู้นก็ติดถนนเอ้ยติดคลองชลประทานด้วยนะครับ มีคลองด้วยนะครับ
ฝั่งนู้นนะหน้ากว้าง100 กว่านะติดคลองชลประทานเลย
ครับติดคลองแบบนี้แหละครับ ครับ
เอ้ยบอกเลยนะคะว่าแปลงนี้สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลย น้ำอุดมสมบูรณ์มากคุณไม่ทำนาคุณก็ปลูกชมพู่ได้ทำการเกษตรอย่างอื่นได้
ใช่มะพร้าว ดินตรงนี้ดีมากพี่ถ้าปลูกมะพร้าวสวยมาก
โอ้ ถ้าปลูกมะพร้าวนะคะ11ไร่กว่า11ไร่กว่านี่สามารถปลูกมะพร้าวได้เลยนะน้ำท่าอุดมสมบูรณ์แล้วก็โอ้โหเช้ามานะวิวทิวทัศน์แบบนี้ค่ะภูเขาล้อมรอบแบบนี้ค่ะ สวยมาก สวยมากเลยค่ะ บอกรายละเอียดเส้นทางเข้าออกอีกรอบหนึ่งค่ะถนนเส้นนี้อยู่ห่างจากเพชรเกษม
2 กิโลครับ
2 กิโลเมตร
ครับ
ตรงนี้สาธารณะเป็นลูกรังนะคะแต่อนาคตข้างหน้าเป็นลาดยางแน่นอน
ครับ ครับ ใช่ครับ
2 กิโลเมตรแล้วก็ห่างจากจังหวัดราชบุรี
ห่างจาก จากหน้าที่ดินห่างจากลาดยางมาอยู่ที่ประมาณ400
ห่างลาดยาง
เมตร
400 เมตรโอ้
ใช่ครับ
ที่เราขับรถเข้ามานะคะ
ใช่ครับ
ลาดยางมาถึงหน้าถนนตรงนี้ตรงลาดยางตรงนั้นมาถึงหน้าที่ดินของเรา 400 เมตร ก็จะไปถึงลาดยาง
ครับ
ลาดยางเส้นนี้ก็จะเข้าหมู่บ้านเนาะ
ใช่ครับ
เข้าหมู่บ้านแล้วก็ผ่านหมู่บ้านออกไป
ออกไปเพชรเกษมเลย
เพชรเกษม 2 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะไม่ไกลเลยค่ะไม่ไกลเลยและจะจากหน้าที่ดินของเราไปจังหวัดราชบุรี 20 กิโลเมตรค่ะท่านใดสนใจค่ะโทรมาสอบถามนะที่ดินสวยๆแล้วก็ราคาถูกๆแบบนี้ค่อนข้างที่จะหายากค่ะ
ไฟฟ้าก็ แค่นี้
อย่างนี้ค่ะ
อยู่อำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีค่ะ
ถ้าเราเดินผ่านนี่ก็จะเป็นไฟฟ้าเราพูดถึงเรื่องไฟถ้า
อืม
ค่ะ
เราเดินต่อตรงนี้ก็ตรงนี้
อ๋อเสาไฟฟ้าอยู่ตรงนั้นนะเพราะว่าข้ามคลองนี้ไปก็เป็นหมู่บ้านแล้ว
แค่นี้ ใช่ ใช่ครับ
ใช่
เออ
ก็
เนี่ย
ไฟฟ้าห่างประมาณกี่เมตร
ห่าง ห่างบ้านผม200 เมตรอ่ะ
อ๋อ
อืม
<laughs> ห่างบ้าน
มันไม่ใช่เธอต้องบอกว่าเสาสายไฟมาเสา
ก็เสาไฟถ้าเกิดว่าเส้นนี้
อืม
จะห่างไฟฟ้า400 เมตรแต่ถ้าใช่ครับ
นี่นะ ห่างไฟฟ้า400 เมตรนะ
ครับแต่ถ้าเราเดินมาทางนี้ ก็จะแค่ประมาณ100 เมตร
ประมาณ100 เมตรนะคะเ
ครับ
อืม
สาไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดเราเดินเสาไฟฟ้าจากตรงนี้มาหน้าที่ดินของเรา 100 เมตรนะคะแต่ว่าจากลาดยางตรงนี้400
ใช่ครับ ครับ
เมตรนะคะอ๋อ
ใช่ครับ
รายละเอียดการเดินเสาไฟฟ้านะคะทุกท่านค่ะ โอเคค่ะ โอเคนะคะทุกท่านค่ะท่านใดชอบที่ดินแปลงนี้ค่ะ โทรสอบถามมาได้นะคะก่อนจากกันค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะแล้วคุณจะได้ไม่พลาดค่ะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะที่เราจะไปรีวิวที่ดินค่ะถ้าคุณกดกระดิ่งไว้นะคะ เราไปรีวิวที่ไหนก็จะเด้งที่หน้าจอของคุณคุณก็จะรู้ทันทีเลยค่ะว่ามีที่ดินอัปเดตใหม่ๆค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบอกขายสไตล์ป้าค่ะสวัสดีค่ะ